เบิดแล้วบ่
เบิดแล้ว ไปเฮา
ไป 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 ไป
ตะกร้าเราพี่น้อง
ตะกร้าเพิ่นกระติกเพิ่น
ตะกร้าค้าขายเนาะ กระติกน้ำใส่น้ำก้อนเนาะ น้ำต้มเนาะได้เนาะ เออ ออกแน่ขยะนะ เต็กทูบได้บ่ดี เด็กจัง อ๋อ เดี๋ยวๆ แป๊บนึง แป๊บนึง เบิ่งนำกันก่อน
ได้แล้ว
เอา ตัดภาพมาพี่น้องเนาะ เป็นเวลาประมาณบ่ายโมง 37 นาทีแล้วพี่น้องเด้อเนาะ ได้วันเวลาเคลื่อนย้ายทางพี่สะใภ้เป็นที่เรียบร้อยแล้วบัดนี้พี่น้องเนาะ เอาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เป็นกำลังใจให้กันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ ทักทายสบายดีพี่น้องนำกันเนาะพี่น้องเนาะ
มีแต่อยู่ใน
ไปเนาะ
วันที่ 21 พฤศจิกาเนาะ วันศุกร์
ก็สิได้ทีมงานอยู่ไสเด้บัดนี้เนาะ สิได้เคลื่อนแล้วบัดนี้พี่น้องเนาะ เนาะ เดี๋ยวเบิ่งนำกัน อ่ะ เดี๋ยวเคลียร์สถานที่ก่อนเนาะ จะนำศพออกมาเส้นนี้พี่น้อง ออกไปนี่แหละ ไปทะลุตามพุ้นเนาะ อ่ะ สบายดีเด้อ บ่ดีเด้อ
สุดท้ายแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ
สุดท้ายแล้ว
โอ้
เรียบร้อยแล้วเนาะ มาเบิ่งมาแยงนำกันกับ 3 คืน 4 มื้อ
คืน 4 มื้อนี้
คืน 4 มื้อนี้
เก็บเอาแน่ เก็บเอาแน่
บ่ อันนี้มันบ่เคยแบบ
หลายเนาะคนหลายแฮงหลาย
แม่นหลาย คนหลายเลยบ่ดี เต็มหมดเลย
สนสวยอยู่
แม่นก็ถือว่าหลายพี่น้องบ้านเฮาเพิ่นมาเบิ่งมาแยงนำกัน
จอดทางนี้บ่
มองนี่แหละ
อืม
อ่ะเนาะก็
แคบเนาะเฮือนก็ได้
โดย
อยู่ในนี่จักหน่อย
ทางบ่แซงก็สิถ่ายทำให้พี่ให้น้องแบบเป็นบางช่วงบางขั้นตอนเนาะพี่น้องเนาะถ้าจี้หลายก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย ผิดของทางกฎ YouTube เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะกำลังเคลื่อนย้าย
ไปบัด อันรถเพิ่นเข้ามาบ่ได้เนาะอยู่
แม่น
ทางพุทธเฮือนเราอยู่ในนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นจั่งใดทางอ้ายเราโอเคอยู่บ่ได้หลับได้นอนอยู่บ่
โดย ก็นอนเป็นบางช่วงบางอันนี้บ่ดีเนาะ
แต่ว่าจิตใจนี่ก็เนาะคือรู้หั้นแหละ
แม่น ยัง
เข้าใจอยู่เข้าใจอยู่
ผวาอยู่ช่วงนี้ก็ยังแบบ
เพราะว่าตอนเราอยู่นำกันอยู่มุกก็ยังไห้ร้องแล้วนะ
ทำ แม่น
บ่นับหรอกคือตอนนี้ ข้อยเห็นแล้วก็
โดย
พี่น้องเอ้ย สิเฮ็ดแนวใดเนาะ ไปไวอีหลีหลอนะเราก็ได้
โดย
ส่ำกันกับพ่อตาพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไวไวถือว่าไวอยู่
เบิ่งมาเบิ่งดู
ไปเนาะ
เป็นตาได้
เบิ่งนำกันจักเล็กจักน้อย
กำลังเน็ตกำลัง
โดย
ถ่ายหลายก็บ่ได้อีก
แม่น
ไปกำลังเคลื่อน รถเจ้าจอดใช้ซั่นน่ะ
ผู้ใดก็จอดไว้อยู่ข้างหลังผู้ใด ไว้เอาน้ำนี่แหละ
โด
ว่าก็
ยๆๆๆ
แช่น้ำไปว่ะ เนาะเดี๋ยวอันนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยเพิ่นอันนี้ก่อน ไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปพี่น้องเอ้ยกำลัง เคลื่อนเนาะ ต่อไป รถเบิดแล้วบ่
เบิดแล้วป่ะเฮา
ไปๆๆๆ ไปขี่รถไป ไปอยู่พู้น
หลายพี่น้องเอ้ยเนาะ
เรือนเรามันค่อนข้างแคบ
แม่น
บรรยากาศแขกคนก็ค่อนข้าง ช่วงบ่ายบ่ายโมงกำลังสิ บ่ายสอง
ก็สิได้ไปนำกันเบิดนี่แหละพี่น้องเอ้ยนำกันหลายๆคนนี่แม่นเบิดเลยเนาะ ทั้งแม่ขาว ทั้งจัวเนาะ เอาเนาะเดี๋ยวเบิ่งนำกันเป็นบางช่วงบางขั้นตอนเด้อพี่น้องเด้อ
นี่อันนี้ใส่รถไถไว้ว่าจะปงเด้อจะปงเด้อ กับ
เครื่องเราอันนี้เนาะ
แม่น
ตะกร้าเราพี่น้อง
กล้าตาเพิ่นกระติกเพิ่น
ตะกร้าค้าขายเนาะ
ใส่น้ำ
กระติกน้ำใส่น้ำก้อนเนาะเด้อ น้ำต้มเนาะได้เนาะ เออออกในขยะนะ
อ๋อมันถิ่มยังไง โทษน้ำยาบองยาเขาเพิ่งเอามาถิ่ม
ตาแล้วบ่
แม่นตะกร้าเราบ่ดี
น่ะบองยาบองยาเลย
แม่ แม่ค้าเด้
แม่นี่
ใช้รถไถได้สะโพ
นี่แหละ
รถไถนะ
แก้เครื่องเนาะ แก้เครื่อง
อันนี้เป็นเครื่องมอนผ้าห่มผ้าแพรแล้วนี่เนาะ
เสื้อผ้าหน้าแพรแล้ว เนาะ นี่ก็แม่นเสื้อผ้าตัวนี้บ่
เนาะเอาพี่น้อง
เปิดเลยเด้อ
โดยเด้อ
ไป เอารถบ่เชียงไปก่อนพี่น้อย
มาแก้น้ำไปให้พระเจ้าพี่น้อง
จริงๆสิย่างไปก็ได้อยู่แต่มัน เสียงเพลงอยากถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนี่ก็ปานนั้นโอ้ย
แม่น
เนาะใช่ เลี้ยวได้บ่ เบิ่งก่อนเด้อเบิ่งก่อนเด้อตัวจริงก่อนเด้อ
ได้บ่
เพราะว่าเลี้ยวบ่อยากได้บ่ได้ก็
ไปไหนอีกเนาะ
โอ้ ให้รถเพิ่นไปก่อนบ่
ฮะ เอาเดี๋ยวเฮาจังตามไปบ่
ไปตามไปก็ได้ นี่มันเลี้ยวแล้วคนหลายหลายแฮงพี่น้อง
คนหลายคนหลาย
จ้ะ
ติดลักหัวบ่ดี
เจ้าสัตว์หน้าไปพุ่นแล้วก็ถอยตูดมานี่ สัตว์หน้าไปมองรถไถบ่ให้รถไถไปก่อนก็ได้
อืม
อ๋อถือว่าคนหลายพี่น้องเนาะ
อืม
เฮ็ดบุญมื้อใดบ่เชียงเฮ็ดบุญเลยบ่คือบ่ตานี่บ่
บ่ดีวันที่ 4เด้อ วันที่ 4วันที่
โอ้ที่4เดือนหน้าบ่
4เดือนหน้า
โอ
บ่ได้เฮ็ดต่อไปคือทั้งพ่อตาเนาะเพราะว่า
้
เพิ่นอยากเฮ็ดเวียกในครอบครัวเพราะน้ำข้าวก็ยังบ่ทันได้ปั้นว่าซั่น
โดยมื้อนี้วันที่21พี่น้องเนาะ
ก็เลย
วันที่4ธันวาว่าง่ายๆซะ
แม่น
วันที่4ธันวาเป็นวันส่ง บ่แม่นวันส่งที่วันทำบุญ
มันทำบุญเนาะ
อุทิศ เนาะวันทำบุญอุทิศให้
มื้อเฮ็ดบุญเนาะ
เจ้าเอิ้นเลาได้ใดก็ พี่สะใภ้บ่
พี่สะใภ้เนาะ
อืมโดย
แต่ว่า ถ้าเฮาบ้านเฮาเอิ้นพี่นาง
พี่นางเออแม่นแล้วเนาะ
แม่นเอิ้นพี่นาง
เมียอ้ายเด้
เมียอ้าย
อืม
เอิ้นพี่นางเนาะ
ไปไป เด้อ มีไผไปนำจักคนเลย
อืมเนาะ
เพิ่นย่างไปมันใกล้ๆนี่เด้
นะ
โอ้ยเสียใจนำหลายๆบ่คาดคิดเลยว่าลีก็ว่าเพิ่นสิ
อืม
ไปว่องไปไวขนาดนี้เนาะ
แม่น เรามาป่วยเต็มที่ก็อยู่เฮือนก็ประมาณพอเดือนซ้ำนะ
สิไล่เลี่ยกับพ่อตานี่แหละบ่ลีเบิ่งแล้วก็ได้
อ่า อ่า
ไล่เลี่ยกัน ไปพี่น้องเอ้ย ตะ โอ้
หลายคนนะ
หลายแฮงหลายแฮง
หลาย เพราะว่าพี่น้องบ้านเฮานี่เวลาเจ็บไข้ได้โช
พอ ก็บ่ปะบ่ถิ้มกัน
แบบ เพิ่นบ่ได้ปะถิ่มกันได้พี่น้องเนาะเพิ่นเบิ่งกันยอมรับอยู่ว่าเป็น เรื่องราวที่สามัคคีกันดี
สามัคคีสามัคคี
อ่า
ที่เพิ่นที่โตว่าซั่นซะ
ที่เพิ่นที่โตเนาะยาม โตบ่มีบัดมันก็บ่คักปานใดเนาะ
โอ้ย ประมาณ สัก 700-800 เมตร เดี๋ยวหาลักหนึ่งเอ้าอย่างไกล
ประมาณหลักหนึ่งพอดี
ประมาณลักหนึ่งจากเฮือนเรามาหาปราสาทมันก็เยื้องๆมาทางนี้พี่น้องเนาะ
แม่น
มอๆใกล้กับเฮือนบ่าวบุญบ้านป่านี่แหละ
แม่นนี่เด้นี่หลังคานะแดงครึ่งอยู่นี่
เฮือนเรา แม่น เฮือนบ่าวบุญอยู่นี่เนาะ
มัน
พี่น้องทีมงานก็ เพิ่นไปเวียกไปงานบ่มีไผมานำมื้อนี้เนาะ
แม่น
บ่เตียงก็ทักหาเพิ่นอยากมานำอยู่ว่าซั่นแต่ว่าคาเอื้อยบ้านนี้เพิ่นนั่นแหละเพิ่นพาเพิ่นไปวัดนี่
อ๋อบ่เป็นหยังพี่น้องเนาะเพราะ
ทักหาบ่เตียงอยู่
ทางพี่เพิ่นก็แจ้งบอกแล้วว่าสิได้ยันเดินทางกลับวันที่24 25นี่นะครับมันก็เลย เพราะว่าจักยามใดได้สิได้พ้อหน้าพ้อตากันอีก
โดยโดยโดย โดย
อืม
ไปแวะหาเพิ่นแล้วว่าลีเมื่อวานนี้ก็ได้
โดย
อยู่เรือนบ่เตียงหั้นแหละแวะสบายดีเพิ่น
ทางเบิ่งช่วงแลงๆก็ยินพี่เพิ่นว่าสิเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำเนาะทางทีมงานเฮาเบิดครอบครัวเบิดสุผู้สุคนนั่นแหละ
แม่น
ว่า
กลับมารับ ลูกสาว จบจากนี้ก็ไป
แม่น
สานต่อเรือนสาวแต๋วก่อนมาเลยก็ได้ยังมี การเปลี่ยนแปลงอีกหลายอย่างอยู่เรือนเรื่องละหัวละครั้งแล้วก็ได้เนาะ
เพิ่นสแตลได้
แม่น
โอ
พี่น้อง้เอ้ย ไปอยู่บ่เจ้าก็ได้
มันสิทันอยู่บ่บ่ดิ
<laughs> จังหวะ
ทางขอยว่าอยากข่อยอยากไปล้างรถนำแหน่
<laughs> จังหวะแล้วก็จังว่ากัน
<laughs> โดย
พี่น้อง ฮึบ
นี่แหละ เนาะ
เข้าหม้องใดเด้หม้องพ่อตาพู้นบ่
ยัง
บ่คนละที่บ่เจ้าไปเบิ่งแล้วบ่
ยังเลยบ่ดีจักอยู่โซนใดเด้นี่
โอ้ย
จักสิแม่นอยู่โซนไหนแหละ
เออๆ
คันอยู่โซนทางพ่อตาเพิ่นก็สิง่ายอยู่หม้องจอดรถจอดราง
มันโล่งมันโล่ง
แต่ว่าถ้าอยู่โซนแถวนี้นี่โอ้
โล่งไง
มันก็สิจอดอยู่แถวตะหน้านี่แหละ
คือสิแม่นอยู่นี่
แม่น
อืม โอ้ยเนาะแต่เห็นใจผู้เป็นลูกเป็นผัวเป็นลูกเป็นเต้าพี่น้องโอ้ยทรมานแหละเกิดเรื่องแบบนี้มาเข้าใจ
ในครอบในครัวเนาะมันก็
ในครอบในครัวโอ้แสนทรมานพี่น้องเนาะเพราะว่าบอลี่เห็นภาพ บอลี่ไปก็บ่เชียงบอลี่ไปรับตอนอยู่มุกดาหารฮะเราก็ยังไห้ล่ะนะขนาดว่าเมียเรายังบ่ทันเป็นหยังหั้นนะ ไห้ก็บ่น่าต้องนับแล้วว่าเมียเราอั่นเป็นมาฮอดขนาดนี้ฮอดจนตายว่าซั่นซะ เออโอ้ยเราสิทรมานส่ำใด ใช้เวลาพี่น้องเอ้ย
ใช้เวลาเลย
ใช้เวลาเยียวยา
ใช้เวลาอยู่
จิตใจเนาะบ่ง่ายนะบ่ง่าย
สิ่งทุกอย่างเนาะ ถึง
คนใช้ชีวิตมานำกันนี่จักปีกันเราใช้ชีวิตมานำกัน
27 ปี
โอ้
เนาะ
<laughs> ลูกสองคน
27 ปีอายุ43
อื
อายุเรา43
ม
เพราะว่าลูกคนกกเรานี่26 ปี
โดยโดย
เอากันได้ปีหนึ่งก็แม่นอยู่ท้องกับลูกเลย ก็แม่น 27 โอ้น่าสิแม่นอยู่พุ่นละบ่ดี
อื ม โอ้ยันไปหม้องพ่อตาพู้นนี่หม้องหมอพู้น
มันโล่งแน่เนาะ
แม่นพี่น้อง
สบายแน่จักหน่อย
ฮึบ ฮับจึกจักอ้าย
ลม โอ้ยันอยู่โซนนี่เด้อบ่ดีนี่
โอ้เข้าป่าบิ๊กนี่เลยเนาะนี่
แม่นยันอยู่นี่อยู่ขวามือนี่ได้นี่
อืม
แม่นอันนี้เพิ่นหมุนป่าบิ๊กเลยเนาะ
ไปเราก็ไปหาหม้องจอดรถก่อน
ไปเนาะเดี๋ยว
โอ้อยู่ในนี้
ไป ข้างหน้านี่ก่อนเนาะ
หักป่าไม้หักไม้หักตอกอึกทึกเลย
กองฟืนกองฟอนเนาะ
โอ้ย เอ็ด อืม
ใช่ครับหม้องจอด
ฮึบ จึบ
อยู่คนละโซนเนาะกับทางพ่อตา
คนละโซนยันผู้หญิงเพิ่นสิเยื้องๆไว้อีกฝ่ายหนึ่งนะ
คนละโซนเนาะ
ผู้ชายอยู่ฝ่ายเดี๋ยวจอดนี่ก็ได้บัดนี้
ตันทางนี่เด้อเนาะ
ทับรถแล้วบ่น่าจะเป็นหยังดอก
มันเฮาปิดทางตันซะเนาะ นี่ก็เจ้ามันกินน้ำกินในเนาะ
เออปิดรถ
แต่ว่าคัดหลังติเดี๋ยวเพิ่นสิจอดนี่เด้
มันก็จอดต่อก้นเราหั้นแหละ
เอาน้ำในนี่แหละเนาะเพิ่นสิ นี่แหละเนาะ
มันเบียดได้บ่ล่ะ
บ่ได้ได้
อ๋อมันก็ทางหอมจอดนี่แหละบ่เป็นหยังดอกแล้วจั่งว่ากันไป
มีแต่น้ำ เนาะ โอเคไป
พี่น้องเอ้ย
เนาะ
เดี๋ยวนี้เด้อ อยู่ในพุ่นอันนี้เนาะ
โซนในพุ่นละ อัน เบิ่งนำกันเนาะ
อ๋อเต็มป่าบิ๊กบัดบ่เชียง
<laughs> มีแต่อันน้ำและเอามาวางไว้รถไถพี่ก็ได้ได้เด้อ
จักแพ็กล่ะ
ประมาณ20 แพ็ค มาวางไว้นี่ก็เจ้าย่างออกไปได้ให้เขาเจ้ายิบๆไปเลยนะ
เนี่ยบ่ปานใดดอก
ฮะยันวะเนาะ
บ่ได้ร้อนปานใดเดะ
เพิ่นบ่กินก็แล้วแต่เนาะแต่ว่าเฮา แต่ว่ามาวางไว้นี่นะข้างรถไถนี่แตกๆนี่รถเพราะว่ารถมันอยู่ในพุ่นย่านเขาเจ้าไปบ่ถึง
บ่จักพุ่นแหละ
ເອົາເນາະ ມາເບິ່ງນຳກັນ ຊົມບັນຍາກາດຂ້າງໃນ. ໂອ້ ເນາະ ບໍ່ດີ
ເປັນເວລາບ່າຍ 2.
ໄປ ເຂົ້າໄປໃນກ່ອນ. ເຕັກທູບໄດ້ບໍ່ດີ ເບກຈັກ. ໄປເນາະ ເອົາຫັກໄມ້ເຮືອນແລ້ວເຮົາກະ ນັ້ນແຫຼະ. ໄປເນາະ ຫັກໄມ້ຫັກຕອກກ່ອນ ໃສ່ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ເປັນຫຍັງ
ເສດໄມ້ເສດຕອກເນາະ
ລະວັງໜາມ
ໜາມເກາະມືບໍ່? ບໍ່ດີເນາະ.
ຢຽບປາກແລ້ວ.
ໄປຕາມພຸ້ນກໍໄດ້.
<laughs>
ໄປແລ້ວໄປເຮັດໄປເລີຍ ໄປໄປຊັ້ນນະ ອອກໄປເລີຍ ກັບຄືນມາເດ້ ຕາມກັນນະ ໄປ ກັບຄືນບໍ່ມີທາງໄປເດ້
ໄປສູ່ສະຫວັນຊັ້ນຟ້າເດີ ບັດນີ້ເດີເນາະ. ທາງນ້ອງນຸ່ງກໍມາສົ່ງທ້າຍແລ້ວເນາະ.
ເນາະ ເດີພີ່ນາງເດີ ໄປຂຶ້ນສະຫວັນຊັ້ນຟ້າ ບໍ່ໃຫ້ເປັນຫ່ວງເປັນໃຍທາງລູກໆຫຼານໆຢູ່ພາຍພາຍຫຼັງເນາະ. ໃຫ້ຢູ່ເຢັນເປັນສຸກເດີບັດນີ້ເນາະ. ບໍ່ເຈັບບໍ່ໄຂ້ບໍ່ປ່ວຍອີກແລ້ວບັດນີ້ເນາະ. ເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປເນາະ. ໄດ້ມອບໜ້າທີ່ນີ້ໃຫ້ທາງຍ່າເພິ່ນບັດນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ. ອັນນີ້ແຫຼະເນາະ ຢູ່ຮົ່ມບັນຍາກາດ.
ນ້ຳຫັງບໍ່ໄດ້ປຸ້ຍ
ໄປເນາະ ເສັດພິທີເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍເນາະ. ນີ້ຂາວຂາວ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ວາງດອກໄມ້ຈັນ ລຳລຽງເປັນຕາມລຳດັບເນາະ ກໍຊິໄດ້ວາງເພີງ ເບິ່ງນຳກັນ. ຖືວ່າໝ່ອງລາວຢູ່ນີ້ທາງແປນເນາະ ບໍ່ດີເນາະ
ປ່າບິກເລີຍ.
ປ່າບິກຍ່າງເຂົ້າມານີ້ ລາວຢູ່ໝ່ອງ ບໍ່ແມ່ນຢູ່ໃນເນາະ ຢູ່ຂວາມືນີ້ເປັນແປນເລີຍ.
ແປນ ແປນ ໄປມາທີ່
ໄປເນາະ.
ໄປສ່ວນໜຶ່ງເນາະ ຕອນນີ້ທາງຜູ້ເພິ່ນຍັງບໍ່ໄດ້ມາວາງໄມ້ ມາວາງ
ອ່ະ ດຽວຖ່າຍໃຫ້ກໍໄດ້ເດີ ດຽວສົ່ງຕໍ່ກໍໄດ້ ພີ່ນ້ອງເນາະ ເອົາ ເປັນເກັບພາບຄວາມຊົງຈຳເນາະ. ອ່ະ ມາກໍເຂົ້າຮູບນຳອັນນີ້ເນາະ ພຸ້ນເດ້ອັນນີ້ ອ່ະ ໂອເຄແລ້ວ ໄດ້ລະ ໃຜຊິຖ່າຍຮູບຄູ່ຮູບໃດກໍດຽວຈັ່ງອັນນີ້ ເອົາລະ ບາດນີ້ເລີກແລ້ວ ແລ້ວພາກັນນອນລະ. ອ່ະ ບາດນີ້ເນາະ ແລ້ວເລີຍ ເນາະ.
ອັນນີ້ເປັນເຄື່ອງເນາະ
ເຄື່ອງຜ້າຫົ່ມຜ້າແພລາວ ທີ່ລາວປູນອນໃນຕອນນີ້ແຫຼະ. ແມ່ນ ມາເບິດ ເປັນແມ່ຄ້າເດ້ ອັນນັ້ນກໍກະຕິກ ກະຕິກນ້ຳຕົ້ມລາວນັ້ນເນາະ ກະຕິກນ້ຳຕົ້ມນ້ຳໃນລາວແຫຼະ
ໝາກແຕງ ໝາກເຕົ້າ ໝາກຖົ່ວ ໝາກຜັກ
ແຫ່ໄປ
ເອົາກ່ອນ
ເອົາໄປ ໂອ້ ເນາະ. ເອົາ ຮະ
ລົດຕຳລົດ ລົດ ໂອ້ຍ ຄົນກໍເຈັບໄປນຳບັດນີ້.
<laughs> ຮະ ເພິ່ນຊິໄດ້ເຂົ້າສູ່ພິທີວາງເພີງ.
ໃຫ້ຜູ້ພະບໍ່ ພະລູກຊາຍເພິ່ນບໍ່?
ໂອ້ ໄປກໍໄດ້ມັ້ງ ບໍ່ນັ້ນດອກ
ແລ້ວແຕ່ເນາະ
ແລ້ວແຕ່ ແລ້ວແຕ່ ໄດ້ອີກດອກ.
ໄປຕູ້ກໍມາ ລຽບງ່າຍເນາະ ບໍ່ທຳມະດາເນາະ ບໍ່ຊຽງເນາະ
ແບບລຽບງ່າຍ.
ເພາະທາງອ້າຍລາວກໍເບິດເງິນປົວ ກໍບໍ່ໄດ້ແມ່ນງ່າຍດອກ.
ແມ່ນ ເບິດຫຼາຍເລີຍ
ເບິດຫຼາຍ
ໃນການປົວດູແລ
ທຳມະດານີ້ແຫຼະ ມັນລຽບໆງ່າຍໆນີ້ ບໍ່ສິ້ນເປືອງປານໃດ.
ເນາະ ເນາະ ໃຊ່ ຄືບໍ່ໄດ້ມີແບບສາຍຈູດບໍ່? ເພິ່ນຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເດັງບໍ່?
ຈູດຢູ່ຫັ້ນເລີຍ ອໍ ເດ້ ເພິ່ນກໍເລີຍ
ອໍ ຢູ່ນີ້ເນາະ
ມີຄືກັນ ມີຄືກັນ.
ຈູດຢູ່ຫັ້ນ ຢ່າມັນລວກມືເນາະ.
ຊ່າງເຕ້ຍນີ້ເນາະ ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຊ່າງເຕ້ຍໄປໄດ້ຕະຫຼອດ. ໂອ້
ມາເບິ່ງນຳກັນ.
ລົມ
ຢູ່ປ່າບິກເນາະ.
ປ່າບິກ ແຕ່ວ່າລົມນີ້ ພີ່ນ້ອງ ຕ້ອງມີແກ້ວເຄີຍເພິ່ນນັ້ນແຫຼະຄຸມ.
ແມ່ນ.
ຄຸມ.
ເນາະ ໂອ້ ຫັນມາທາງນີ້ກະ
ອັນຕະລາຍເດ້ລົມ. ຄ້ຳໄວ້. ເພິ່ນຍັງບໍ່ໄດ້ຈ່າຍຕິ ຄ່າໂລງຄ່າຫຍັງ?
ຍັງບໍ່ດີ. ຍັງ ຍັງ.
ເກັບເງິນປະກັນຄົງປະກັນໄພ.
ໂດຍ ປະກັນໄພ ປະກັນສັງຄົມບໍ່? ນັ້ນແຫຼະ. ອໍ ນີ້ບໍ່? ເອົາ ເຈົ້າເອົາເດີ ເອົາ.
ຄົນໜຶ່ງດຶງບໍ່? ຄົນໜຶ່ງ.
ເນາະ ທີມງານພໍດີມີແຕ່ບໍລີເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາເປັນໝູ່ ມານຳກັນສອງຄົນ. ເອົາເນາະ ດຽວເບິ່ງນຳກັນ.
ບໍ່ ເຈົ້າລຸຍໂລດ.
ນັ້ນແຫຼະເນາະ ໃຫ້ທາງທີມງານເພິ່ນນັ້ນແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເຮັດ
ເຮັດ ໄປ
ເອົາໄດ້ບໍ່ແປ້ງ
ເວີຍເນາະ.
ເຮີ້ຍ ຫັ້ນຫຼັບເລີຍ ຫຼັບແລ້ວ ຫຼັບແລ້ວ ລົມ.
ເອົາ ເອົາແລ້ວເຮີ້ຍ.
ເฮ้ຍນະ
ເກີດເຫດຈູດບໍ່ໄໝ້ແລ້ວບໍ່ບັດນີ້?
ທາງວ່າແທ້ນີ້.
ໂດຍສູບມັນງ່າຍກວ່າ.
ໂອ້ຍ ໃສ່ກໍຮອດບໍ່ມີ ກໍໄຟເບິດຊະບໍ່?
ໄປດັບໄຟມັນນະ ໃສ່ມົນກ່ອນ.
ສວດມົນນຳແດ່ອ້າຍ. ໂລໂຊເຊຍ ໂລໂຊເຊຍ ຮຽບຮ້ອຍຈັກໜ່ອຍ.
ຍັງບໍ່ໄດ້ຖືວ່າໃຫ້ລູກເພິ່ນຈູດເດ້ ເຈົ້າບໍ່ເປັນບໍ່?
ເອີເນາະ.
ເອົ້າ ຈູດບໍ່ໄໝ້ບາດນີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໃຫ້ລູກບໍ່?
ໃຫ້ພະລູກຊາຍບໍ່ ຫຼືວ່າຜູ້ຍິງບໍ່ ເພິ່ນເມືອແລ້ວບໍ່ຈັກ.
ຕ້ອງໃຫ້ເພິ່ນ ຈະວ່າເພິ່ນໃຫ້ ຢາກໃຫ້ລູກເພິ່ນຈູດບໍ່ຈັກເນາະ.
ເນາະ.
ບໍ່ໄໝ້ຊ້ຳພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ບໍ່ໄໝ້ບາດນີ້ ບໍ່ໄດ້ບາດນີ້.
ໃຫ້ລູກເຕົ້າຫຼືຍາດພີ່ນ້ອງລາວຫັ້ນແຫຼະ ຊັ້ນກະ ຜູ້ທີ່ອັນນີ້ແຫຼະ.
ໃຜເປັນອັນນີ້ນີ້ ຍາດພີ່ນ້ອງເນາະ. ຜູ້ນີ້ບໍ່?
ແມ່ນ ຜູ້ລາວມາແລ້ວ.
ລອງດູອ້າຍເຈົ້າຫັ້ນ.
ถ้าเราลองบ่ไหม้นี่แม่นแล้วนี่
ไปดูเลยเนาะ
เนาะ
เอา เอาดูไว้
ດຽວຖອຍລົດໃຫ້ເພິ່ນ ລົດ
ອໍ ລົດເຈົ້າບໍ່?
ລົດໃຜນະ?
ລົດຈະສອງຄັນນະ ລົດໃຜ?
ໂອ້
ບໍ່ມີລົດເຈົ້າກັບລົດ
ບໍ່ ໃຜຊິອອກນະ?
ອອກພຸ້ນເດ້ ມັນກັບບໍ່ໄດ້.
ອໍ ດຽວໆ ແປັບໜຶ່ງ ແປັບໜຶ່ງ ເບິ່ງນຳກັນກ່ອນ.
ເອົາ ໄດ້ແລ້ວ.
ເອົາ
ໃສ ນ້ຳມັນພໍຢູ່ບໍ່?
ພໍແລ້ວ ມັນໄດ້ທັງບໍ່ຫຼາຍເດ້.
ມາ ພີ່ນ້ອງ ຮຽບຮ້ອຍເນາະ.
ມັນລຸກໄວ ໄປໄວໄດ້ໝົດນະ ລົມພັດໄປຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ.
ໂອເຄ ເສັດພິທີບາດນີ້ ໄໝ້ຮຽບຮ້ອຍ.
ຮຽບຮ້ອຍເນາະ.
ເດີ ເດີ ສູ່ສຸຄະຕິເດີເນາະ ໄປສູ່ສະຫວັນຊັ້ນຟ້າ ບໍ່ມີຫຍັງເປັນຫ່ວງເປັນໃຍແລ້ວແຫຼະເນາະ. ລູກເຕົ້າເພິ່ນກໍໃຫຍ່ເບິດແລ້ວ.
ບໍ່ໃຫ້ເຈັບໄຂ້ຄືເກົ່າແລ້ວບາດນີ້ ບໍ່ເຈັບບໍ່ປ່ວຍຄືເກົ່າ. ໂອ້ ເນາະ ໄປຊະເນາະ ຈົບພິທີຮຽບຮ້ອຍເນາະ. ມີແຕ່ວ່ານັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ໄປຢູ່ສະຫວັນຊັ້ນຟ້າບາດນີ້ ຄັ້ງສຸດທ້າຍທ້າຍສຸດ ມີແຕ່ບຸນຄວາມງາມຄວາມດີເນາະ ທີ່ຊິໄວ້ໃຫ້ພີ່ໃຫ້ນ້ອງ ຫຼືວ່າລູກເຕົ້າໄດ້ເບິ່ງນຳກັນເນາະ. ເອົາເນາະ ຄລິບນີ້ກະພີ່ນ້ອງເນາະ ຂອບມົກຂອບໃຈ ຂອບບຸນຂອບຄຸນພີ່ນ້ອງ FC ເດີເນາະ ຕັ້ງແຕ່ຕົ້ນຈົນຈົບ ພີ່ນ້ອງເນາະ ເຂົ້າມາຮັບມາຊົມເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ ຕິດຕາມເບິ່ງຜົນງານນຳກັນຕະຫຼອດມາເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ແລ້ວກະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງບ້ານໃກ້ເຮືອນຄຽງເຮົາ ພີ່ນ້ອງເນາະ ທີ່ເຂົ້າມາສົ່ງສະການລາວນີ້ແຫຼະ ຄັ້ງສຸດທ້າຍ ອາໄລຄັ້ງສຸດທ້າຍເນາະ ຂອບມົກຂອບໃຈເປັນຢ່າງສູງເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົາ ຄລິບນີ້ເນາະ ໝູ່ຊຽງລາພີ່ລານ້ອງໄປກ່ອນ ພົບພໍ້ກັນໃນຄລິບໜ້າ ຢູ່ດີມີແຮງ ລ່ຳລວຍເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ ໄປເດີພີ່ນ້ອງເດີ ສະບາຍດີ. ໄປເນາະ ບັດນີ້ໄປຂະຫຍັບລົດໃຫ້ເຂົາເຈົ້າກ່ອນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.